สวัสดีค่ะหวยลาวพัฒนาค่ะ วันที่7เด่นให้ที่8กับ9ออก98 00 04 00 04ไม่มีค่ะ040ก็ไม่มีแล้ว มี98มี98 89ล่าง ล่าง6ตัวเด้อ เข้าล่าง6ตัว นี่เข้า8กับ9ข้างหน้า2ตัวหลังไม่เข้า อันนี้คือ สูตร 1ทีนี้มาดูสูตร2สูตร2ก็วันที่7เหมือนกัน7ก็ออก98 00 40อันนี้49 32 00ไม่มีเนาะ สูตรนี้ไม่เข้าสูตรนี้ไม่เข้าเด้อ มาดูสูตรนี้อีก7วันที่7 9กับ0ออก98 00 40ติด0เด่น0ทีนี้7แล้วก็8แล้วก็9นะ โอ้ยปากกาตัวนี้เบิดแล้วตัวนี้ทิมกันสิลงมาเขียนอยู่เรื่อยเลย ปากกาหมดแล้วก็เอาลงเอามาเขียนอยู่เรื่อย38 39 38 39 48 49กลับด้วยเด้อเลขกลับเด้อ เลขตัวเดียวดิพี่น้องเป็นเลขกลับซื่อๆได้นี่เด้อบนล่างเลยค่ะ ลาวพัฒนา เด่นให้ที่9เด้อ0ไม่มา ฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะคะ ทางช่องคำปิ่นพารวยเป็นเพียงแนวทางนะคะ หวยรัฐบาลค่ะไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปค่ะ หวยมีเข้ามีหลุดค่ะพี่น้อง สูตรเดิมสูตรเคยลงก็เอาลงให้แล้วพี่น้องเด้อ ตัวนี้เป็นสูตรหนึ่งเด้อ1 2อันนี้3เด่นมา9กับ0อันนี้ก็9กับ0คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สูตรหนึ่งเด้อนี่เด้อสูตรนี้ สูตรตัวนี้จ้ะลงสูตรตัวนี้ สูตรหนึ่ง ลาวพัฒนา สามตัวบ่ลงแล้วพี่น้องลงแต่สองตัวพอ สามตัวไม่ลง มันสิหลายโพด ลงแค่นี้พอ พี่น้องมักสูตรใดก็ เบิ่งสูตรนั่นเลยค่ะ เลือกเอา อันนี้สูตรหนึ่ง 2 4 6 8 บนล่าง บนล่างก็ต้องกลับพี่น้อง คือกลับให้แล้วไง กลับให้แล้วเด้อ บ่ได้ให้กลับอีกเด้อ กลับแล้ว เลขตัวเดียวกัน เลขมีสี่ชุดนี่นะ 38 83 มันซ้ำทาสับกันซื่อๆ เด้เนี่ย ที่จริงมันอัน 38 83 น่าสิกลับเอาเนาะ กลับให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ย่านพี่น้องบ่กลับ เพราะว่าสูตรมันเป็นสูตรกลับเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอจ้า มันเป็นสูตรกลับนะคะ บนล่างนะ ผู้ใดปักหลักกะอย่าพี่น้อง มันจะมาบนล่างคือเก่า แคปหน้าจอค่ะ สวัสดีค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาที่ 9 มีแปดหาง เขาเขียนฮอดแปด เขาก็ต้องบอกว่าแปด จริงมันมีเท่านี้แหละพี่น้อง กลับให้พร้อม ขอบคุณค่ะ ฮานอยก็ได้เด้อบางอย่าง ฮานอยพี่น้อง 9449 ปกติมันออกไปแล้ว 49 94 ล่างเนาะ งวดนี้มาเข้า 49 บนอีก ฮานอยนะ เดี๋ยวจะลงฮานอยให้อีกนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปค่ะ หวยลาวจ้ะ